เรื่องเล่าชาวบ้านดวงจำปาชุดที่222ธรรมนิยายที่แฝงไว้ด้วยรสพระธรรมอันล้ำค่า ธรรมธาราตอนที่35อาตมารู้สึกสลดใจต่อความโลภอันไม่รู้จักพอของมนุษย์เพื่อที่จะบรรเทาความอึดอัดใจจึงขับรถออกจากบ้านตรงไปพบท่านอาจารย์ที่วัดและก็ได้เรียนให้ท่านทราบถึงท่าทีของพี่ชายทั้งสองคน ท่านพระอาจารย์หัวเราะอย่างอารมณ์เย็นและก็กล่าวว่า มนุษย์ปุถุชนมันก็อย่างนี้ทั้งนั้นแหละโยม คำว่าพอย่อมไม่มีสำหรับเขา ยิ่งได้ยิ่งอยากได้ ยิ่งมียิ่งอยากมี ยิ่งเป็นยิ่งอยากเป็น เมื่อยังไม่ได้เมื่อยังไม่มีก็คิดว่าถ้าได้อย่างนั้นมีอย่างนี้ ฉันคงจะมีความสุข ครั้นได้และสมประสงค์แล้วก็รู้สึกว่ามีความสุขชั่วครู่ชั่วคราวเท่านั้นประเดี๋ยวเดียวก็หมดความสุขแล้วก็คิดต่อไปว่าถ้าฉันมีอย่างโน้นได้อย่างโน้นคงจะมีความสุข ครั้นได้สมประสงค์แล้วก็รู้สึกมีความสุขอยู่ชั่วครู่หนึ่งแล้วก็อยากได้อยากมียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกไม่มีที่สิ้นสุด คนทุกคนต้องการความสุขกันทั้งนั้น แต่เมื่อได้ความสุขแล้วแทนที่จะจับมันไว้กลับโยนมันไปข้างหน้าแล้วก็วิ่งไล่ตามเมื่อตามทันแล้วแทนที่จะจับมันไว้ก็กลับโยนมันไปข้างหน้าแล้วก็วิ่งไล่ตามอีกเป็นอย่างนี้เรื่อยไปจนถึงวันตาย มันก็เหมือนนักฟุตบอลที่วิ่งไปสุดฝีเท้าพอไปทันลูกฟุตบอลแทนที่จะจับมันไว้ก็กลับเตะมันไปข้างหน้าแล้วก็วิ่งไล่ตามไปสุดฝีเท้า เมื่อเป็นเช่นนี้ จึงไม่มีใครที่มีความสุขอย่างแท้จริงไม่ว่าจนหรือรวยต่างก็วิ่งไล่ความสุขกันอย่างสุดฝีเท้าทั้งสิ้น ถ้าอย่างนั้น ทำอย่างไรล่ะครับจึงจะมีความสุขอย่างแท้จริง ถ้าอยากจะมีความสุขอย่างแท้จริงก็ต้องหยุดวิ่งหยุดโยนความสุขไปข้างหน้า จงพอใจในปัจจุบัน สุขในขณะนี้ สุขเดี๋ยวนี้ ความสุขไม่ได้อยู่ที่สิ่งอื่นไม่ได้อยู่ที่อื่นความสุขอยู่ที่ใจของเราเอง ใจที่หยุดวิ่งตามสิ่งภายนอกหยุดหิวหยุดกระหายมีแต่ความสะอาดสว่างสงบ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนย่อมมีแต่ความสุข ชาวโลกเข้าใจว่าความสุขอยู่ที่วัตถุภายนอกอยู่ที่คนอื่นอยู่ในสถานที่บางแห่งจึงวิ่งเต้นหาความสุขจากสิ่งของนั้นๆจากบุคคลนั้นๆจากสถานที่นั้นๆ แต่ในที่สุดก็ไม่พบความสุขที่แท้จริงพบแต่ความสะดวกความสบายและความสนุกซึ่งเป็นเปลือกของความสุขแต่หาได้พบความสุขอันแท้จริงไม่ โลกเจริญขึ้นมนุษย์มีความรู้มากขึ้นและได้ใช้ความรู้นั้นในการประดิษฐ์สิ่งอำนวยความสะดวกสบายความสนุกให้แก่ตน มนุษย์มีความสะดวกสบายมีความสนุกมากขึ้น แต่ก็มีความสงบสุขน้อยลงทุกวัน มนุษย์เจริญขึ้นแต่ความโลภความโกรธความหลงก็เจริญขึ้นตามส่วน ทำให้เดือดร้อนวุ่นวายยิ่งขึ้นทุกวันเบียดเบียนชีวิตทรัพย์สินและคนรักของกันและกันมากขึ้นทุกวัน อาตมารู้สึกว่า โลกกำลังเดินทางไปสู่ความพินาศอย่างรีบเร่ง ถ้าเรามองอย่างผิวเผินเราจะเห็นว่ามนุษย์กำลังสร้างโลกแต่ถ้าเรามองอย่างลึกซึ้งเราจะเห็นว่า มนุษย์กำลังทำลายโลกและทำลายตนเอง ท่านหมายความว่าอย่างไงครับ อาตมาถามด้วยความสงสัย เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน อาตมาจะเล่านิทานเปรียบเทียบให้ฟัง เพื่อให้เข้าใจง่ายยิ่งขึ้น มีเรื่องเล่าว่า ในมหาสมุทรมีปลาใหญ่อยู่ตัวหนึ่งเรียกว่าปลาอานนท์ ปลาอานนท์ที่เที่ยวไล่ฮุบกินปลาใหญ่ปลาเล็กในมหาสมุทรทุกวันทุกวันและก็เจริญเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆยิ่งโตขึ้นก็ยิ่งกินปลามากขึ้น จนในที่สุดปลาเล็กปลาใหญ่ก็หมดสิ้นไปจากมหาสมุทร วันหนึ่ง ขณะที่ปลาอานนท์กำลังว่ายวนอยู่ในรอบๆยอดเขาในท้องมหาสมุทร มันได้มองเห็นหางของมันเอง ด้วยความหิวกระหายมันเข้าใจว่าเป็นปลาใหญ่อีกตัวหนึ่งจึงไล่ฮุบเป็นการใหญ่ ในที่สุดมันก็งับหางตัวเองได้และกัดกินอย่างอร็ดอร่อย มันกัดกินตัวของมันลึกเข้าไปทุกวันทุกวัน จนในที่สุดเหลือแต่เพียงท่อนหัวมันก็เลยฮุบเอาหัวตัวเองกลืนเข้าไปเป็นครั้งสุดท้าย ก็เป็นนั้นว่า ปลาอานนท์พบวาระสุดท้ายเพราะความหิวของตัวเอง อาตมาเห็นว่า มนุษย์ทุกวันนี้ก็เหมือนปลาอานนท์มนุษย์มีความละโมบไม่รู้จักสิ้นสุด มนุษย์ได้ขุดค้นเอาทรัพย์สินในดินสินในน้ำขึ้นมาบำรุงบำเรอความอยากของตน จนจะหมดอยู่แล้ว ขณะที่มนุษย์อ้วนพีขึ้นโลกกลับยากจนผอมโซลงทุกวันทุกวัน เมื่อทรัพยากรธรรมชาติขาดแคลนลงมนุษย์จึงเริ่มหันหน้าเข้าเล่นงานตัวเองแย่งกันอยู่แย่งกันกินแย่งกันทำแย่งกันเรียนเบียดเบียนเข่นฆ่าหนักมือขึ้นทุกวันทุกวัน สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เท่ากับมนุษย์ได้กินหางของตัวเอง สงครามโลกครั้งที่สองเท่ากับกินลำตัวของตัวเอง สงครามโลกครั้งที่สามเกิดขึ้นเมื่อใด เมื่อนั้นก็เท่ากับว่า มนุษย์ได้ฮุบกินหัวของตัวเอง มันจะหมายถึงวาระสุดท้ายของมนุษยชาติ เพราะอำนาจของอาวุธมหาปลัยที่มนุษย์สร้างขึ้น จะทำให้มนุษยชาติสูญหายไปจากโลก เพราะเหตุนี้แหละ อาตมาจึงกล่าวว่า มนุษย์กำลังเดินทางไปสู่ความพินาศอย่างรีบเร่ง อาตมาถอนหายใจอย่างหนักหน่วงด้วยความรู้สึกสังเวชใจและสงสารสัตว์ที่กำลังถูกโลภโกรธหลง จูงไปสู่ความพินาศ จะมีวิธีใดบ้างครับที่จะป้องกันมิให้โลกเดินไปสู่ความพินาศย่อยยับ อาตมาถามขึ้นหลังจากนั่งนึกอยู่ครู่หนึ่ง ยากมาก ท่านพระอาจารย์ตอบด้วยเสียงหนักแน่น ยากจริงๆ ไม่มีใครสามารถสกัดยับยั้งกระแสแห่งโลภโกรธหลงของมนุษย์ทั้งโลกได้ แต่เอาเถอะ เรื่องของโลกเป็นเรื่องใหญ่ บางทีก็เหลือวิสัยที่เราจะไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงหรือว่าทัดทานได้ เมื่อเราจัดการกับโลกใหญ่ไม่ได้ก็ขอให้เราหันมาจัดการกับโลกน้อยๆของเรา โลกที่ยาววาหนาคืบของเราแต่ละคนนี่แหละ ขอให้เราจัดการกำราบ โลภโกรธหลงในโลกน้อยๆของเรานี้เสียก่อน เมื่อเราปราบโลกน้อยๆของเราได้แล้ว เราอาจจะช่วยปราบโลภโกรธหลงของคนอื่นได้บ้าง แม้จะไม่ได้ทั้งโลกได้เพียงบางส่วนก็ยังดี อย่างน้อยที่สุดเราเองก็จะได้ความสงบสุขสมค่าชีวิตเกิดมาไม่เสียชาติเกิด เรามาบวชกันดีกว่า ท่านครับ กรุณาให้คำแนะนำกระผมด้วยเถอะครับ ว่ากระผมจะจัดการอย่างไงกับมรดกที่พวกพี่ๆกำลังแย่งชิงกันอยู่ในขณะนี้ ท่านพระอาจารย์นั่งหลับตานั่งอยู่ครู่ใหญ่ แล้วลืมตาขึ้นกล่าวว่า ความจริงเรื่องมรดกของโยมก็เป็นเรื่องของโยม อาตมาไม่อยากจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของโลกเพราะได้สละเด็ดขาดแล้ว แต่สำหรับโยมอาตมาจะให้คำแนะนำสั้นๆเป็นพิเศษเพราะไหนๆก็ได้ตั้งใจแล้วว่าจะอนุเคราะห์ หลักง่ายๆก็มีอยู่ว่าถ้ามีคนสองคนแย่งชิงของชิ้นเดียวกันก็ควรแบ่งให้แก่เขาทั้งสองเท่าๆกัน แต่ถึงกระนั้น รู้ให้ก็ยังไม่วายที่จะถูกด่า เพราะแต่ละคนอ้างเหตุผลต่างๆนานาว่าตนควรจะได้มากกว่า เพื่อตัดปัญหาความยุ่งยาก ควรยกให้คนที่สามที่ไม่ทะเลาะกับใคร สำหรับมรดกที่ถนนบรรทัดทองอาตมาเห็นว่าควรจะยกให้แม่เพราะแม่เป็นบุคคลที่พี่ชายทั้งสองเคารพและก็เกรงใจ เขาจะไม่กล้าตามไปแย่งชิงจากแม่ อีกส่วนที่นารังสิตนั้น ควรให้แก่บุคคลที่สามเหมือนกัน ท่านพระอาจารย์หยุดนิ่งอยู่แค่นั้น มิได้ระบุนามบุคคลที่สามเหมือนมรดกอันแรก อาตมารู้สึกประหลาดใจจึงเรียนถามท่านว่า ท่านพระอาจารย์หมายความว่ายกให้แม่อีกใช่ไหมครับ อาตมาคิดว่าคงไม่ใช่แม่ ท่านอาจารย์ตอบอย่างใช้ความคิด อย่าให้อาตมาตอบดีกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ถ้ามีเวลาว่างอาตมาอยากให้โยมไปสำรวจที่นา300 ไร่นั้น ดูก่อนว่าหลังจากเห็นที่นาแล้วโยมจะตัดสินใจได้เองว่าจะยกให้ใครดี เช้าวันรุ่งขึ้นอาตมาได้ขออนุญาตมารดาให้นายเพิ่มคนใช้เก่าแก่ประจำบ้านขับรถพาไปรังสิตเพื่อดูที่นาเพราะนายเพิ่มเป็นคนรู้เรื่องที่นาแปลงนี้เป็นอย่างดี นายเพิ่มพาอาตมามาหยุดรถ เลยคลองรังสิตไปทางทิศเหนือเล็กน้อยแล้วพาเดินตามคันนาไปทางทิศตะวันออกมุ่งหน้าสู่แนวป่าไผ่ที่อยู่ห่างจากถนนใหญ่เป็นระยะทางไกลพอสมควร ก่อนจะถึงแนวป่าไผ่ นายเพิ่มได้หยุดชี้ให้อาตมาดูแนวที่นาอันกว้างขวางซึ่งเป็นมรดกที่บิดามอบให้อาตมา นายเพิ่มชี้แจงว่าที่แถวนี้กำลังขึ้นราคากันใหญ่เพราะทางการกำลังพิจารณาจะจัดให้บริเวณนี้เป็นย่านอุตสาหกรรม เวลานี้มีบริษัทอุตสาหกรรมหลายแห่งกำลังวิ่งเต้นหาซื้อที่เพื่อที่จะสร้างโรงงาน ผมว่าถ้าคุณจะขายก็ขายได้ส่วนที่และก็ห้องแถวที่บรรทัดทองผมเห็นว่ายังไม่ควรขายเพราะเราได้ผลประโยชน์จากมันมาก แล้วที่นานี้เราได้ผลประโยชน์อย่างไร อาตมาถามเพราะไม่ค่อยรู้เรื่องเนื่องจากไม่เคยสนใจมาก่อน เราแบ่งให้ชาวบ้านเช่าทำ นายเพิ่มอธิบาย มีชาวบ้านเช่าทำอยู่ประมาณ200ครอบครัวทำกันคนละ10ไร่บ้าง20ไร่บ้างแล้วแต่กำลังของเขา เราเก็บผลประโยชน์เป็นรายปีเก็บเป็นเงินบ้างเป็นข้าวบ้างแล้วแต่ผู้เช่าเขาจะให้แต่ก็ได้ไม่เป็นล่ำเป็นสันปีไหนข้าวดีก็เก็บได้มากปีไหนข้าวไม่ดีก็ได้น้อยบางปีก็ไม่ได้อะไรเลย คุณพระท่านก็ใจดีเหลือเกิน ใครมาขอร้องผัดผ่อนอะไรท่านก็ยอมหมดทุกอย่าง พ่อฉันใจดีออกอย่างนั้นนายเพิ่มยังว่าท่านไม่ดีอีกหรือ ดีสิครับ นายเพิ่มตอบอย่างแข็งขันเขาคงสังเกตเห็นท่าทีไม่พอใจของอาตมา พ่อท่านใจดีมากผมเคารพท่านเหมือนพ่อบังเกิดเกล้าเลยทีเดียวแต่ความใจดีของท่านบางทีก็ทำให้เราเสียผลประโยชน์เหมือนกัน เอาเถอะ อย่าพูดถึงพ่อของฉันเป็นเชิงกระแนะกระแหนอีกต่อไป ผมขอโทษครับ นายเพิ่มพูดเสียงอ่อยๆก้มหน้ามองแผ่นดิน ไม่เป็นไร ฉันอยากทราบว่าปีที่แล้วมาข้าวดีไหม แย่มากครับนอกจากฝนแรงแล้วยังถูกพวกเพลี้ยเล่นงานอีกเก็บผลประโยชน์ได้นิดหน่อยเท่านั้นเอง ปีนี้ก็กลัวจะแย่อีก ป่านนี้แล้วฟ้าฝนก็ยังไม่ตกลงมาเลย นายเพิ่มพาฉันไปพบกับผู้เช่านาสักรายสองรายได้ไหมฉันอยากจะสนทนากับเขาเสียหน่อย เอาสิครับ นายเพิ่มตอบแล้วก็เดินนำหน้าอาตมาเข้าสู่แนวป่าไผ่ เราได้ตรงไปยังบ้านหลังแรกซึ่งตั้งอยู่บนเนินดินใกล้ๆกอไผ่ ความจริงน่าจะเรียกว่ากระต๊อบหรือว่ากระท่อมมากกว่าบ้านเพราะเป็นโรงเรือนหลังเล็กๆมุงด้วยใบจากเก่าๆหลังคาเตี้ยยกพื้นสูงจากระดับดินด้วยเสาไม้ต้นลอกเปลือกขนาดเล็กและก็หงิกงอก่อนเข้าไปในบริเวณบ้าน เราเห็นเด็กตัวดำๆใส่กางเกงขาดกระรุ่งกระริ่ง 2-3 คนยืนมองดูเราอย่างเอาใจใส่ เมื่อไปถึงบ้านก็มีหญิงคนหนึ่งอายุประมาณ40เศษออกมาจากบ้าน ยืนดูเราอย่างพินิจพิเคราะห์ แกนุ่งผ้าโจงกระเบนสีดำมีผ้าสบายเก่าๆคาดรอบอก ผมสั้นแบบหญิงชาวนาวัยกลางคนทั่วไป อ๋อ คุณเพิ่มนั่นเองนึกว่าใครเสียอีก หญิงเจ้าของบ้านทักทายแล้วก็บ้วนน้ำหมากลงพื้น เชิญนั่งก่อนสิเจ้าคะ ฉันพาคุณเล็กลูกชายของคุณพระมาดูที่นา เพิ่มตอบด้วยเสียงแสดงอำนาจเล็กน้อย เจ้าของบ้านยกมือไหว้อาตมาแล้วก็ออกปากเชื้อเชิญให้ขึ้นไปนั่งบนบ้านคว้าผ้าขาวม้าปัดกวาดเป็นการใหญ่ นายเพิ่มพาอาตมาก้มศีรษะลอดชายคาเข้าไปนั่งบนพื้นซึ่งทำด้วยไม้ไผ่สานขัดแตะ ขณะที่เจ้าของบ้านกำลังวุ่นวายจัดแจงบ้านช่อง บรรยากาศภายในบ้านมืดสลัว บนฝาด้านหัวมีปฏิทินของห้างขายยาแขวนไว้หนึ่งแผ่น มีพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและก็รูปภาพขนาดเล็กแขวนอยู่หลายภาพ มุมห้องด้านตะวันออกมีม่านเก่าๆขาดขาดกั้นไว้เข้าใจว่าจะเป็นห้องนอนของลูกสาวหรือว่าห้องเก็บของ ตามฝาด้านตะวันออกก็มีเสื้อผ้าเก่าๆแขวนอยู่เป็นระยะ บนพื้นด้านใต้ก็มีเตาไฟและถ้วยชามหม้อไหวางเกะกะแสดงว่าเป็นครัว เจ้าของบ้านนำขันน้ำอลูมิเนียมเก่าๆบุบบิบใส่น้ำมาวางข้างหน้าอาตมานั่งพับเพียบลงข้างๆแล้วก็กล่าวว่า ขอโทษด้วยนะเจ้าคะบ้านช่องไม่ค่อยเรียบร้อย ไม่เป็นอะไรหรอกป้า อาตมาตอบ ฉันไม่ใช่เจ้าหน้าที่มาตรวจบ้านป้าหรอก มาดูที่นาก็เลยแวะมาเยี่ยมเยียนเท่านั้นเองเพราะฉันได้รับที่นานี้เป็นมรดกจากคุณพ่อ ยังไม่เคยเห็นว่างๆก็เลยให้นายเพิ่มพามาดู อ๋อ อย่างนั้นหรือเจ้าคะ เมื่อคุณพระท่านยังอยู่ท่านเคยมาดูเสมอแหละค่ะ พูดถึงคุณพระรู้สึกคิดถึงท่าน เจ้าของบ้านพูดด้วยเสียงสั่นเครือพลางยกมือท่วมหัว ท่านเป็นคนใจบุญสุนทานสงสารคนยากคนจน ชาวบ้านแถวนี้เคารพนับถือท่านเสมือนพ่อแหละค่ะ ที่บ้านนี้ มีกันกี่คนล่ะป้า อาตมาถาม มี6 คนเจ้าค่ะ มีพ่อเด็กเขา ฉันเองลูกชายคนโตลูกสาวคนหนึ่งและก็ลูกชายเล็กๆอีก2 คนเจ้าค่ะ รู้สึกว่าเป็นครอบครัวที่ใหญ่พอดูนะ แล้วไปไหนกันหมดเสียล่ะ พ่อเด็กเขาไปดูเขาชนไก่ ลูกชายไปกับลูกสาวไปทำงาน ลูกเล็กๆอีก2 คนก็เล่นอยู่แถวๆนี้แหละค่ะ ที่ว่าไปทำงานน่ะ งานอะไร อาตมาถามด้วยความสนใจ ลูกชายไปทำงานก่อสร้าง ลูกสาวไปทำงานขนดินกับรถขนดินเจ้าค่ะ แล้วได้ค่าจ้างวันละสักเท่าไหร่ ก็วันละ10 บาท 15 บาทเท่านั้นแหละค่ะ เป็นไงบ้าง พอจับจ่ายใช้สอยไหม ก็พออยู่กินไปวันๆเจ้าค่ะ ถ้าไม่เป็นหนี้เป็นสินเขาก็พอใช้ แต่นี่มันไม่อย่างนั้น ได้มาเท่าไรก็เอาไปใช้หนี้เขาหมด ปีกลายนี้ข้าวไม่ดี ต้องไปขอกู้ยืมเงินทองเถ้าแก่เสงมาใช้ ค่ารถไถที่จ้างเขาไถนาก็ยังไม่ได้ให้เขา แต่ก็ยังดีที่มีหลายแรงช่วยกันเจ้าค่ะ อาตมามาจากบ้านที่หนึ่ง ออกไปด้วยจิตใจหดหู่อย่างยิ่ง บ้านที่สองเราไปเยี่ยม มีลักษณะเป็นแบบเดียวกันกับบ้านแรก ต่างกันแต่เพียงใช้แผ่นสังกะสีที่ทำจากปี๊บเก่าเป็นฝาเรือน มีสุนัขพันธุ์ไทยผอมๆตัวหนึ่ง ออกมาต้อนรับเราด้วยการเห่าอย่างไม่ค่อยเต็มใจนัก แล้วก็มีหญิงสาวคนหนึ่งในชุดผ้าถุงสีดำ เสื้อแขนยาวถึงข้อมือสีเดียวกัน ออกมาเชิญเราเข้าไปในบ้าน ชายแก่เจ้าของบ้าน เปลื้องผ้าห่มออกจากตัว พยุงกายลุกขึ้นต้อนรับเรา เมื่อนายเพิ่มแนะนำให้รู้จักกับอาตมา ชายแก่ยกมือไหว้ แล้วกล่าวด้วยเสียงสั่นเครือว่า ผมไม่สบายมาหลายวันแล้ว เป็นไข้นอนซมอยู่กับบ้าน ไปไหนมาไหนไม่ได้ ช้อย ช้อยเอ้ย เอาน้ำเอาท่ามาต้อนรับคุณท่านเร็วเข้า ชายแก่เรียกสั่งลูกสาวแล้วก็พูดต่อไปว่า ลูกชายเข้าไปกรุงเทพตั้งแต่วันวานนี้ ป่านนี้ก็ยังไม่กลับเลย ไปธุระอะไรหรือลุง อาตมาถามด้วยความสงสาร ให้มันไปติดต่อกับญาติแถวๆประตูน้ำเกี่ยวกับที่อยู่ที่กิน ผมตั้งใจว่าเมื่อเจ้าของนาท่านขายที่นาให้สร้างโรงงาน ก็จะอพยพเข้าไปอยู่กับญาติในกรุงเทพ ให้ลูกสองคนรับจ้างทำงานแบกหามไปตามเรื่อง ก็คงจะพออยู่พอกินไปวันๆ ลุงทราบมาจากไหนว่าเจ้าของนาเขาจะขายนา อาตมาถามด้วยความสงสัย เมื่อวันพระก่อนผมไปที่วัด ได้ยินพวกชาวบ้านเขาพูดกัน เขาบอกว่าเมื่อสิ้นบุญคุณพระแล้ว ทายาทของท่านก็จะขายที่ให้เขาสร้างโรงงาน ทุกคนต่างก็วิตกกังวลกันทั้งนั้น เพราะไม่ทราบว่าพวกเราและเขาจะไปทำมาหากินที่ไหน อาตมาจากบ้านหลังที่สองไปด้วยหัวใจหนักอึ้งเป็นสองเท่า โปรดติดตามธรรมนิยายที่แฝงไว้ด้วยรสพระธรรมอันล้ำค่า ธรรมธารา ตอนที่ 36 ในคลิปต่อไป